ร้านนี้คนเล่นเขารู้กันพามาชิมเมนูเด็ดฝีมือเชฟกิ๊กที่ร้านเลิศทิพย์ร้านอาหารจีนระดับตำนานย่านวังหิน เปิดด้วยปูทะเลไข่ดองไซส์ใหญ่ยักษ์คัดพิเศษ เนื้อสดหวานเจี๊ยบไข่แน่นเต็มกระดอง ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดรสนัวๆมาแบบฉ่ำๆ ปูสดมากแกะเนื้อออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลย เมนูหมูมะนาวนี่ก็ห้ามพลาด ถ้าไม่สั่งเหมือนมาไม่ถึง ต่อกันด้วยออส่วนหอยนางรม จานนี้เชฟกิ๊กให้เกียรติออกมาเคี่ยหอยด้วยตัวเอง ใส่หอยมาแบบแน่นๆ ก่อนกินก็คลุกไข่กับหอยให้เข้ากันก่อน หอยนางรมสดๆ เต่งๆ แบบนี้กินคู่กับซอสพริกคืออร่อยเข้ากันมาก ต่อกันด้วยเมนูหอยอีกหนึ่งจาน เป็นเมนู special แบบพิเศษสุด หอยตลับเพชรผัดซอส คล้ายๆผัดพริกเผา แต่ creamy กว่านัวกว่าอร่อยกว่า รสชาติจัดจ้านแบบผสมผสานความเป็นอาหารไทยจีนฝรั่งรวมไว้ในจานเดียว เป็นเมนูนิรนามที่ถามเชฟเชฟก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แต่คืออร่อยมากจริงๆ ถ้าลวกเส้นพาสต้าเด้งๆใส่ลงไปน่าจะอร่อยเข้ากันมาก หรือจะกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆก็เลิศ จานต่อไปเป็นตับทอดกระเทียม ตับชิ้นหนาสะใจหมักมาอย่างดี ทอดมาแบบสุกพอดีเป๊ะข้างในยังฉ่ำๆ กินคู่กับกระเทียมกรอบๆที่โรยมาด้านบนคืออร่อยเข้ากันสุดๆ มาร้านเลิศทิพย์จะขาดเป็ดพะโล้ไปได้อย่างไร เป็ดกับเลือดนุ่มๆจานใหญ่ น้ำพะโล้รสชาติเข้มข้นกลมกล่อม ร้านนี้นี่อร่อยยันข้าวต้มเลย เขาใส่เครื่องต้มมาเหนียวๆข้นๆดี กินกับกับข้าวแล้วเข้ากันมาก เชฟแรนดี้ทำข้าวคลุกไข่ปูกับมันปูปิดท้ายให้ จังหวะนี้คืออิ่มมากแต่ก็ทำซะน่ากินเหลือเกิน อร่อยจริง ปิดท้ายมื้อแบบ finale ไปเลย ใครอยากกินตามมาจัดกันได้ที่ร้านเลิศทิพย์วังหิน